สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษานะคะ แปลงนี้อยู่ที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะ อยู่ระหว่างถนนข้างสนามบินแล้วก็ถนนพลานะคะ ท่านไหนกำลังมองหาที่ดินเปล่าไว้ทำบ้านหรือที่ดินเอาไว้ซื้อเก็บเป็นมรดกให้บุตรหลานค่ะ แปลงนี้สวยๆเลยนะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะเลย จะมีโอกาสได้พาทุกคนนะคะ เดินดูรอบๆเลยนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้บรรยากาศโดยรอบเป็นอย่างไร แล้วก็พื้นที่สวยงามแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่หน้าแปลง 247 ตารางวานะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยจะมีเหลืออยู่ที่ 4 แปลงด้วยกันนะคะ ซึ่ง 4 แปลงนั้นก็จะมีขนาด 210 ตารางวา 257 ตารางวา 247 แล้วก็ 375 ตารางวานะคะ เผื่อท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินทำบ้านค่ะ แปลงนี้มี 4 แปลงให้เลือกค่ะ หรือท่านไหนอยากได้ทั้งหมดก็ยินดีเลยนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ แปลงนี้เดินทางสะดวกค่ะ ถ้าเกิดจะมาจากที่หลังโรงเรียนสองภาษานะคะ ก็ขับมาตามถนนข้างโรงเรียนได้เลยนะคะ จนกระทั่งมาเจอ JB Apartment จากนั้นก็เลี้ยวเข้าในซอยนะคะ ซอยที่อยู่ด้านหน้า JB Apartment เลยค่ะ ขับจาก JB Apartment มาก็เพียงแค่ประมาณสัก 1 หรือ 2 นาทีเองค่ะ ด้านขวามือ ก็จะมาเจอแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ สังเกตง่ายมากๆเลย ก็คือจะมีรั้วคาวบอยสีขาวอยู่ด้านในนะคะ ขับตรงเข้ามาเลยค่ะ ถนนตั้งแต่ทางเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเป็นถนนสาธารณะกว้างที่ 8 เมตรนะคะ เข้าออกได้ง่ายค่ะ หรือท่านไหนถ้าไปไม่ถูกนะคะ ขับตรงไปค่ะจะเป็น3แยกค่ะ ถ้าไปเจอ3แยกเมื่อไหร่นะคะ แล้วด้านขวาเนี่ยมีบ้านที่มีกำแพงสูงนั่นคือเลยแปลงไปแล้วต้องถอยกลับมานะคะ ถอยกลับมาก็จะแปลงจะอยู่ด้านซ้ายค่ะ มองซ้ายตลอดนะคะ ก็จะเห็นรั้วคาวบอยสีขาวแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งแปลงนี้สังเกตได้ง่ายมากนะคะ หรือถ้าดูใน Google Map นะคะ ดู Google Map ก็คือสามารถที่จะเช็คจากวัดคลองทรายหรือโรงเรียนสองภาษาก็ได้ค่ะ ในพิกัดรัศมีไม่เกิน 1 กิโลเมตรค่ะ จะมีปักหมุดเอาไว้ว่าที่ดินแบ่งขายเริ่มต้นที่ 210 ตารางวา ก็คือที่ดินแปลงนี้นั่นเองค่ะ สามารถเข้ามาดูได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นนะคะ ยินดีมากๆเลยที่ให้ทุกท่านได้เข้ามาดูทั้ง 3 เวลานะคะ เพราะว่าแปลงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่สำหรับทำที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะมีความเป็นส่วนตัวมีบรรยากาศที่ดีมากๆเลย ข้างเคียงก็คือจะมีบ้านเรือนอยู่อาศัยประปรายนะคะ ก็ไม่หนาแน่นและไม่อึดอัดนะคะ แปลงนี้ก็คือเป็นโฉนดพร้อมโอนแล้ว เผื่อท่านไหนที่แบบว่าอยากจะยื่นกู้พร้อมทำสิ่งปลูกสร้างแปลงนี้ก็สนับสนุนให้ทำแบบนั้นได้เลยนะคะ ยื่นกู้เพื่อสร้างสามารถทำได้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะแบบคุ้นชินหรือว่าคุ้นเคยกับการซื้อบ้าน บ้านจัดสรรเนาะก็คือบ้านสำเร็จรูปที่แบบว่าไปยื่นกู้ธนาคารแล้วก็ธนาคารอนุมัติเราก็ไปทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดินแล้วลูกค้าก็สามารถเข้าอยู่บ้านได้เลยอันนั้นก็คือโอเคเป็นบ้านจัดสรรใช่ไหมคะแต่บ้านหลังแต่ตรงนี้ค่ะเป็นที่ดินเปล่าซึ่งลูกค้าก็สามารถยื่นกู้ที่ดินเปล่าเพื่อสร้างบ้านได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเงินที่ได้ก็จะมาเป็นงวดๆแล้วก็เราก็ต้องมีการส่งความคืบหน้าของการก่อสร้างให้กับธนาคารได้รับทราบนะคะแต่ว่าเงื่อนไขต่างๆรายละเอียดต่างๆก็ลองไปคุยกับธนาคารดูนะคะก็จะมีธนาคารธอส.เนาะที่กู้เพื่อสร้างได้แล้วก็ธนาคารออมสินนะคะเท่าที่ทราบมานะคะลูกค้าสามารถที่จะลองไปคุยได้นะคะแต่เงื่อนไขก็ลองไปคุยดูนะคะถ้าท่านไหนมีเวลาในการควบคุมช่างหรือมีเวลาในการที่จะซื้อ อุปกรณ์ต่างๆเพื่อจะมาก่อสร้างนะคะก็ การกู้เพื่อสร้างก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะได้แบบบ้านอย่างที่เราอยากได้ได้วัตถุได้วัสดุในแบบที่เราอยากได้ได้รูปแบบบ้านได้ออกแบบตามใจเรานะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของการกู้เพื่อสร้างจากการซื้อที่ดินเปล่านะคะแต่ว่าแปลงนี้นะคะก็ เราเตรียมสาธารณูปโภคไว้ให้พร้อมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาแล้วก็ถนนหน้าแปลงกว้างที่8 เมตรลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าขับรถไปมาจะแบบว่ามีความอึดอัดหรือว่าจะต้องจอดรถก่อนเพื่อให้รถสวนเข้ามาไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าถนนกว้างที่8 เมตรประกอบกับตรงนี้นะคะเนื้อที่รวมของเราที่เราทำเนี่ยมีเนื้อที่รวมอยู่ที่6 ไร่แล้วก็แปลงที่เราทำเนี่ยมีเพียงแค่8แปลงเท่านั้นเองตอนนี้ก็มีลูกค้าซื้อไปแล้ว4เหลือ4นะคะซึ่งใน4แปลงที่ลูกค้าซื้อไปค่ะก็เพิ่งสร้างบ้านแปลงเดียวแปลงที่เหลือก็น่าจะเป็นลูกค้าซื้อเก็บไว้ก่อนนะคะรอโอกาสรอจังหวะเนาะว่าเมื่อไหร่จะขายหรือเมื่อไหร่จะสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอไลฟ์นี้หรือเพิ่งจะกำลังเริ่มจะอยากหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านหรืออยากหาที่ดินสักหนึ่งแปลงไว้ลงทุนระยะยาวค่ะอยากให้เข้ามาดูแปลงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศโดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะว่าสวยงามแค่ไหนแล้วก็น่าซื้อแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอเค เดี๋ยวจะ ขออนุญาตเอาผังแปลงให้ทุกท่านดูด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูผังแปลงไปก่อนเนาะเผื่อว่าเราจะได้เห็นภาพไปด้วยกันนะคะว่า ผังแปลงโดยรวมเป็นอย่างไรนะคะนี่ก็มีผังแปลงอันเดิม ที่เคยโชว์ให้เห็นนะคะวันนี้โอเคขอโทษที โอเคค่ะตอนนี้เราก็เดี๋ยวให้ทุกท่านดู ขอโทษทีนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าแปลง247 ตารางวานะคะเราเท่ากับว่าเรายืนอยู่ถนนหน้าแปลง247เลยค่ะด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านพื้นที่ของ247นะคะคราวนี้อยากให้ลูกค้าได้เห็นผังแปลง สภาพจริงๆของที่ดินแปลงนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะตอนนี้เราตั้งกล้องอยู่ที่ถนนหน้าแปลง247ตารางวานะคะ นี่คือหน้าแปลงเนาะเดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็นตามผังเลยนี่ จะเป็นผังนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่จุดนี้เลยค่ะจุดนี้ของ247นะคะ ยืนอยู่จุดนี้เนาะแล้วก็แปลงนี้247ก็คือด้านขวาฝั่งนี้ค่ะนี่เลยคือฝั่งนี้นะคะคือ247เนาะแล้วก็ นี่คือแนวถนนด้านหน้าแนวถนนด้านหน้าก็คือแนวถนนที่ตรงไปตรงนี้ใช่ไหมคะซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น210ก็คือแปลงนี้แล้วก็247ก็คือตรงที่เรายืนอยู่นี่เองค่ะแล้วก็ตรงนี้ขึ้นไปแปลงนี้นั่นเองที่มีบ้าน5หลังอยู่ตรงนี้ค่ะส่วนที่อยู่หลังบ้าน5หลังก็คือแปลงนี้ที่ถมไปแล้วนะคะแล้วก็ตรงแนวเสาไฟสายไฟก็คือเป็นซอยเข้าไปด้านในตรงนี้ค่ะซึ่งเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะก็จะมี375แล้วก็257แปลงนี้นะคะซึ่งนี้ค่ะเหลือ4แปลงดังนั้นนะคะในแปลงนี้นะคะเผื่อท่านไหนที่แบบว่าอยากจะซื้อ1ไร่เนาะอยากจะซื้อ1ไร่ก็สามารถรวมแปลงได้นะคะ2แปลงนี้ก็เกิน1ไร่หรือใกล้ๆ1ไร่ก็คือจะเป็นแปลงนี้375เนี่ยค่ะหรืออยากได้เกินมาหน่อยนึงก็อาจจะเอา375กับแปลงนี้หรือ375กับแปลงนี้ก็ได้ค่ะ หรืออยากได้2ไร่ก็สามารถรวมอย่างนี้ได้เลยนะคะนี่คือลักษณะของการรวมแปลงนะคะเพื่อให้ได้ขยายที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเนื้อที่แต่ละแปลงอ่ะพื้นที่แต่ละแปลงอ่ะมีอาณาเขตที่ชนกันอยู่แล้วแบบนี้นะคะมีพื้นที่ที่ติดกันอยู่แล้วดังนั้นเวลาที่เราซื้อค่ะเราก็จะสามารถเป็นเจ้าของทั้งหมดอะค่ะเลยสามารถที่จะ สะดวกในการที่จะรวมแปลงหรือเรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นให้สำหรับลูกค้าที่อยากได้แบบขนาดใหญ่กว่าแปลงที่เรามีนะคะเนี่ยค่ะหรือจะเลือกทั้งหมดนะคะจริงๆเลือกทั้งหมดค่ะก็จะมีแปลงนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเลือกทั้งหมดอ่ะตรงนี้ก็จะได้พื้นที่ห้องให้เราไปด้วยนะคะพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนพื้นที่สาธารณะละค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราแปลงนี้จริงๆก็จะมีใช้งานอยู่แค่2แปลงนี้เนาะดังนั้นถ้าเราซื้อทั้ง2แปลงนี้ค่ะเท่ากับตรงนี้เราก็ได้จอดรถคนเดียวเลยประมาณนั้นนะคะนี่คือลักษณะของการดูรูปผังแปลงนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจซื้อนะคะท่านไหนที่เข้ามาดูค่ะก็ขับเข้ามาจนขับเข้ามาด้านในเลยนะคะขับถัดเข้ามาจากบ้านที่กำลังสร้างอยู่เข้ามาด้านในเลยก็จะเห็นแปลงที่อยู่ฝั่งนี้ก็คือแปลงที่ว่างอยู่ส่วนฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งขวาฝั่งนี้ก็คือมีลูกค้าจองไปแล้วคือฝั่งนี้นี่คือที่มีหญ้าอยู่ตรงนี้ค่ะคือมีลูกค้าจองไปแล้วส่วนที่ว่างอยู่ก็เป็นส่วนนี้ค่ะนี่คือส่วนที่ว่างนะคะพร้อมให้จองนะคะเป็นโฉนด ทุกๆแปลงแล้วนะคะลูกค้าสามารถที่จะขอดูหน้าโฉนดจากเราได้เลยค่ะเป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วตรงนี้ก็คือเป็นที่ดินแบ่งขายหลังโรงเรียน2ภาษานะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินในโซนบ้านฉางค่ะแปลงนี้ก็สวยงามนะคะตอนนี้เราก็พาเดินอยู่ตรงถนนนะคะตรงนี้ถนนที่เราเดินอยู่เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะ247 ตารางวาแปลงท้าย นี่ค่ะตอนนี้เรายืนอยู่แปลงนี้นะคะให้ทุกท่านได้เห็นแล้วก็เราเดินอยู่ถนนตรงนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้แหละค่ะนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะตรงนี้ก็ถ้าไปหาดพลาก็ประมาณ 3-5 นาทีเนาะไม่ไกลค่ะไม่ไกลถ้าเกิดจะไปที่ทางด่วนก็ประมาณ 3-5 นาทีเช่นเดียวกันทางด่วนที่จะไปกรุงเทพอะค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะในเขตบ้านฉางเนาะเดี๋ยวนี้มีทางด่วนสาย7อะค่ะ จากกรุงเทพมาลงที่บ้านฉางได้เลยใช้เวลาเดินทางมาถึงจากบ้านฉางไปกรุงเทพก็ประมาณ2ชั่วโมงโดยประมาณนะคะขึ้นอยู่กับการจราจรเหมือนกันซึ่งสะดวกมากๆเลยทางด่วนเสียค่าทางด่วนประมาณ103 130 บาทประมาณนี้นะคะโดยประมาณเนาะ นี่แหละค่ะคือ พื้นที่บ้านฉางก็เริ่มจะสะดวกมากขึ้นนะคะยิ่งมีทางด่วนยิ่งทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมาบ้านฉางง่ายมากขึ้นแล้วอีกหน่อยนะคะถ้ามีรถไฟความเร็วสูงเนาะก็จะยิ่งทำให้การเดินทาง จาก บ้านฉางเข้าในกรุงเทพก็จะง่ายหรือบ้านฉางไปพัทยาบ้านฉางไป ทางชลบุรีทางศรีราชาแบบนี้แหละค่ะก็จะง่ายขึ้นนะคะส่วนแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนเส้นนั้นเช่นเดียวกันนะคะณตอนนี้นะคะในพื้นที่บริเวณแถวนี้ถือได้ว่าแปลงนี้เป็นแปลงขนาดเล็กนะคะที่สามารถ ให้ลูกค้าได้จับจองสำหรับทำบ้านได้แปลงอื่นๆข้างเคียงอะค่ะฝั่งด้านหลังฝั่งนี้ด้านหลังที่เป็นต้นไม้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของ Eastern Star เนาะซึ่งน่าจะรอทำโครงการรอพัฒนาเป็นโครงการที่อยู่อาศัยนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นต้นไม้สูงๆตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินเปล่า ซึ่งยังไม่ได้มี โครงการใดๆทำนะคะเพราะเป็นของเจ้าของดั้งเดิมที่เป็นคนพื้นที่อะค่ะแล้วก็ยังไม่ได้มีโครงการว่าจะขายก็คงจะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้ต่อไปนะคะแต่ว่าก็ไม่แน่อนาคตเนาะเมื่อความเจริญเข้ามาค่ะอาจจะถูกแปลงเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็ได้นะคะส่วนฝั่งนี้ก็ยังเป็นที่เปล่าๆอยู่ฝั่งนี้ก็ประมาณ200ตารางวาฝั่งนี้ก็200กว่าตารางวาเช่นเดียวกันค่ะก็ยังเป็นที่โล่งๆอยู่แต่ว่าถัดจากตรงนี้ไปก็เป็นบ้านอยู่อาศัยนะคะแล้วก็ตรงทางเข้ามาในโครงการนะคะลายล้อมสองข้างทางก็จะเริ่มมีการขยายบ้านออกมาแล้วเรื่อยๆนะคะขยายมาเรื่อยๆเนาะที่อยู่อาศัยซึ่งของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางนะคะถือว่าไม่เปลี่ยวแล้วก็เป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมไปยังสถานที่สำคัญต่างๆในพื้นที่บ้านฉางได้ง่ายนะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะที่อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ เนี่ยค่ะเผื่อท่านไหนที่ กำลังมองหาบ้านนะคะ มองหาที่ดินเพื่อทำบ้านเนาะหรือที่ดินเพื่อซื้อเก็บราคาลองเทียบราคาดูได้ลองเข้ามาดูทำเลได้นะคะทุกๆแปลงเนี่ยเราทำรั้วไว้ให้ชัดเจนค่ะเผื่อลูกค้าเข้ามาดูแล้วจะได้เห็นแนวแปลงที่ชัดเจนจากแนวรั้วที่เราทำให้ได้เลยนะคะก็สามารถที่จะวัดแนวเขตได้เลยค่ะใช้สายวัดวัดได้เลยแต่แปลงนี้ค่ะที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ตรงนี้ก็จะประมาณ28เมตรเนาะด้านลึกก็ประมาณ30นะคะ28คูณ30ประมาณนี้แหละค่ะหรือถ้าเกิดว่าผิดพลาดไปฝั่งนี้ก็จะเป็น30อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น28แบบนี้นะคะนี่คือแปลงนี้ จำขนาดได้ชัดเจนเพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงเดียวที่เป็นแปลงมุมนะคะได้ถนน2ด้านนะคะส่วนแปลงนี้คือ247ตารางวาหน้ากว้างตรงนี้ก็ประมาณ20เมตรโดยประมาณนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นแนวถนนด้านหน้านั่นเองค่ะกว้างอยู่ที่8เมตรแล้วก็อันนี้เป็นแนวเสาไฟฟ้านะคะก็คือ แต่ละหลังแต่ละแปลงเนี่ยสามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยแล้วก็นี่คือแนวท่อประปานะคะแนวท่อประปาเนาะก็ถือว่าสะดวกนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่ดินทำบ้านนะคะเข้ามาดูได้เลยนะคะแปลงนี้ พร้อมเลยค่ะโอนได้เลยนะคะเป็นโฉนดพร้อมโอนละแล้วก็ตรงนี้นะคะแปลงฝั่งนี้คือขายไปแล้วเนาะฝั่งนี้ขายไปแล้วลูกค้าถมที่เอาไว้ก็สำหรับที่จะ ทำบ้านนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนบ้านมากขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นถนนในโครงการค่ะ กว้างที่ 8 เมตรเหมือนกัน นี่คือแนวถนนค่ะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือกว้าง 8 เมตรนะคะ แปลงนี้ค่ะ ที่เป็นแปลงมุม 210 เนี่ย ก็จะได้ถนนฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ถนนด้านนี้ด้วย ถือได้ว่าเป็นแปลงมุมแปลงเดียวนะคะ ที่สวยงามมากๆ แล้วก็แปลงนี้นะคะ แนวท่อประปาก็คืออยู่ถนนเส้นนั้นด้วย แล้วก็เลียบแปลงไปทางนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าแนวท่อประปาค่ะ เราต้องขยายเข้าไปสู่2แปลงด้านในค่ะ เราก็เลยไปด้านนี้ ดังนั้นแปลง 210อะค่ะ จะต่อมิเตอร์จุดไหนก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าก็สามารถดึงจากฝั่งนี้ได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายที่อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะ ทำรั้วให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถนนมาถึง ถนนภายในโครงการก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะคะ ซึ่งถนนพอมาถึงตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลง 375 ตารางวานะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลง 257 ตารางวาค่ะ จะดูรูปแปลงตามแนวรั้วที่เราทำให้เลยนะคะ ในรั้วสีขาว ส่วนด้านหน้าตรงนี้ที่เราไม่ได้กั้นรั้วก็คือหน้าแปลง ฝั่ง 257 ตารางวาเนี่ยหน้าแปลงจะกว้างอยู่ที่ 10 เมตรนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ แปลงที่เป็น 375 ตารางวา แปลงนี้ก็คือจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 10 เมตร เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ รูปแปลงของ2แปลงจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็นเนาะ ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ นี่ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่จุดนี้ จุดหน้าแปลงพอดีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแปลง สมมุติว่าตรงนี้ตรงกลางเนาะ นี่ให้ดูแบบนี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ เราก็จะยืนอยู่จุดนี้พอดี ฝั่งนี้ก็จะเป็น 257 นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น 375 นี่ค่ะ ฝั่งขวา ฝั่งนี้ก็จะเป็น 375 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 257 แบบนี้แหละค่ะ นี่คือลักษณะของพื้นที่จริงเนาะ รอบๆแบบนี้เลยค่ะ ที่ระดับดินก็คือจะเสมอกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าปรับระดับเรียบร้อย ระดับดั้งเดิมอะค่ะ โซนนี้จะเป็นที่เนิน คือเหมือนว่าดั้งเดิมของเขาอะจะเนินกว่าเนาะ จะเนินแล้วก็ค่อย slope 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 ลงมาฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งนี้เราก็ลงดินใหม่เพิ่ม ลงดินใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อปรับระดับให้มันเท่ากัน เดี๋ยวจะได้ดู จะให้ทุกคนได้เห็นว่าระดับที่เราปรับขึ้นมาเนี่ยมันสูงแค่ไหน เพื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนะคะ คือสมัยก่อนก่อนที่เราจะมาจัดแจงตรงนี้ค่ะ พื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีระดับที่ใกล้เคียงกันเนาะ ใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูดินที่เราปรับขึ้นมานะคะ ด้านข้างฝั่งนี้เราก็ทำรั้วให้ชัดเจนนะคะ เพื่อให้เห็นแนวแปลงที่ชัดเจนเลยนะคะ นี่คือแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ นี่คือเพื่อนบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็พอเราถมดินของเราก็จะสูงขึ้นแบบนี้นะคะ นี่คือระดับที่เราปรับขึ้นมาแล้วเนาะ เรียกได้ว่า ถ้าลูกค้ายังมองว่ามันยังระดับที่ต่ำอยู่ ก็สามารถปรับเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ แต่ถ้าเทียบกับข้างเคียงเรายังสูงนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่แปลง 257 ตารางวา นี่คือ 257 ตารางวา จะเป็นแบบนี้ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยค่ะ ก็ เหมาะสำหรับทำที่พักอาศัยเนาะเพราะว่ามีความเงียบสงบนะคะ เงียบสงบแล้วก็เนี่ยค่ะ นี่คือถนนด้านหน้า ลายล้อม แปลงนี้เขาก็เนี่ยค่ะ แปลงนี้เขาก็ถมไว้แล้ว แล้วก็รอทำบ้านเหมือนกัน ส่วนแปลงด้านหน้าก็คือทำแล้วกำลังทำอยู่เนาะยังไม่เสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่โดยรอบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนมีคำถามสามารถสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็แปลงนี้ก็คือ375เกือบ1ไร่ค่ะ แปลงนี้นะคะ เกือบ1ไร่ ยาวๆเลยค่ะ กว้างๆเลยค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ สวยงามมากๆ สวยงามมากๆนะคะ นี่ด้านในก็แทบไม่ต้องปรับอะไรเลยนะคะ สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้เลย หรือหากมองว่ากลัวว่าบ้านหลังอื่นเขาจะถมสูงอะค่ะ เราก็ชิงถมก่อนได้นะคะ นี่เป็นพื้นที่รอบๆของแปลงนี้ นี่เลยค่ะ จะพาเดินดูรอบๆอีกทีนึงนะคะ นี่คือด้านในค่ะ แล้วก็เราก็ทำรั้วให้เห็นชัดเจนหมดเลยนะคะ แปลงนี้จะบอกว่าที่เราพามาดูเรื่อยๆค่ะ เผื่อว่าท่านไหนที่ยังไม่มีโอกาสเข้ามาดูนะคะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศจริงไปด้วยกัน พื้นที่ข้างเคียงนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ Eastern Star ค่ะ ก็อาจจะมีต้นไม้เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าก็คือเป็นรอการพัฒนานั่นเองแต่ลองนึกดูนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเอาต้นไม้ clearing ต้นไม้ออกแล้วทำเป็นบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะโล่งๆมากๆเลย ก็จะเต็มไปด้วยแบบบ้านอยู่อาศัยเนาะแต่ต้องรอระยะหนึ่งอะค่ะ แต่ถ้าเราจะสร้างก่อนตรงนี้ก็เพื่อนบ้านด้านหน้าก็พร้อมแล้วนะคะ แต่ก็นี่ค่ะ ข้างเคียง ตอนนี้เรายืนอยู่ที่แปลง 375 ค่ะ ข้างเคียงฝั่งนี้ก็เป็น 247 ตารางวา ตรงนี้ก็เป็น 210 ตารางวา แล้วก็อันนี้ก็คือหน้าแปลงค่ะ หน้าแปลงของแปลงนี้กว้างที่ 10 เมตรนะคะ แล้วก็ตามแนวรั้วก็คือแนวแปลงทั้งหมดเลยค่ะ ชัดเจนค่ะ เราทุกๆ แปลงตรงนี้นะคะ ลูกค้าเดินเข้ามาดูได้เลย แล้วก็จะได้เห็นระยะที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเราแบ่งไว้ให้เรียบร้อย เราทำรั้วให้เรียบร้อยนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูพื้นที่เองนะคะ จริงๆ การซื้อที่ดินของลูกค้าโดยส่วนใหญ่ก็จะ ชอบที่จะแบบว่า ขอพิกัดเนาะแล้วก็เดินเข้ามาดูทำเลเองแบบนี้แหละค่ะ บางครั้งนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ มีโอกาสได้เข้ามาดูเอง คือเหมือนว่า ไม่เฉพาะที่รอคนขายพามาดูเนาะสามารถเดินเข้ามาดูได้ตลอด ไม่ว่าจะมาเช้ากลางวันเย็นแบบนี้แหละค่ะลูกค้ามาดูได้ แต่สิ่งที่สมมติลูกค้ามาดูเอง โดยที่ไม่ได้บอกคนขายเนาะสิ่งที่ลูกค้าจะพลาดก็คือว่าเผื่อมีคำถามต่างๆ หรือ มีสิ่งไหนที่เรายังไม่ได้รู้ข้อมูลนะคะ บางทีเราก็จะพลาดไปนะคะ ข้อมูลเหล่านั้นมันช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ จากคำถามของเราเนาะดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมุติมาดูแล้ว เกิดมีคำถามใด ๆ ค่ะ ก็อยากให้ถามเลยนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบทุก ๆ ด้านก่อนตัดสินใจค่ะ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่แปลง 247 ตารางวาค่ะ นี่เลย นี่คือบรรยากาศโดยรอบท่านไหนที่เข้ามาดูเองก็จะเห็นแนวรั้วที่ชัดเจนนะคะแนวรั้วชัดเจนแต่ว่า เบื้องต้นก็ตรงนี้สามารถที่จะ เข้ามาดูได้ตลอดนะคะขอพิกัดเราได้ ถนนด้านหน้าก็คือกว้างที่8 เมตรนะคะสะดวกมากๆเป็นถนนสาธารณะแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไฟฟ้าประปาก็อยู่หน้าแปลงค่ะแปลงนี้ถ้ามาจากหาดพลานะคะก็เลี้ยวขวาตรงซอยเข้าวัดของซอยวัดคลองทรายได้เลยค่ะ ขับตรงเข้ามาก็จะเจอสี่แยกแรกเลี้ยวซ้ายนะคะแล้วก็มาเจอสามแยกก็เลี้ยวขวาจากสามแยกนั้นมาประมาณ100 เมตรค่ะมองซ้าย ก็จะเจอหลังคา5หลังตรงนี้ก็ขับเข้ามาตามแนวถนนได้เลยนะคะ แปลงนี้สวยๆเลยแปลงนี้ถ้ามาจากหลังโรงเรียนสองภาษาก็มาตรงที่ถนนหน้า JB Apartment ได้เลยนะคะถนนหน้า JB Apartment ก็ขับมาจาก JB ประมาณ1หรือ2นาทีเองค่ะก็ด้านขวามือก็จะมาเจอบ้าน5หลังตรงนี้ก็คือขับเข้ามาดูได้เลยค่ะ สวยงามค่ะแปลงนี้ สวยงามไม่ต้องถมแล้วนะคะแปลงนี้ไม่ต้องถมแล้วก็คือพื้นที่ค่อนข้างมีระดับที่สวยงาม แต่ว่าถ้าเพื่อป้องกันในอนาคตนะคะก็ จะสร้างจะทำไว้ก็ได้เพราะว่าแนวถนนตรงนี้ค่ะระดับดินเท่ากับว่าจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่นะคะถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราไปซื้อที่ดินเนาะโดยส่วนใหญ่ ถ้าสมมุติเราเห็นระดับดินที่มันเท่ากับถนนไม่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีตแล้วหรือยังหรือว่าเป็นถนนดินธรรมดาก็ตามอะค่ะ โดยส่วนใหญ่หลายๆคนก็มักจะมองว่าควรจะทำระดับดินของเราให้สูงกว่าถนนใช่ไหมคะเพราะว่าถนนเนี่ยจะมีงบประมาณในการมาดูแลอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการทำคอนกรีตไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็วใช่ไหมคะใดๆก็แล้วแต่เมื่อเป็นชุมชนเกิดขึ้นเมื่อมีบ้านอยู่อาศัยที่ มากขึ้นเราก็สามารถของงบประมาณจากส่วนราชการมาทำเป็นคอนกรีตได้แล้วพอเราทำเป็นคอนกรีตครั้งแรกใช่ไหมคะเมื่อมีการทรุด มีถนนเสื่อมโทรมเวลาที่เราของงบประมาณมาซ่อมแซมอะค่ะถนนมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะอาจจะแบบ10 ปีครั้งนึงหรือว่า15 ปีครั้งนึงแต่มันก็จะสูงขึ้นถูกไหมคะดังนั้นนะคะเวลาที่เราซื้อที่ดินนะคะถ้าเกิดระดับดินมันต่ำกว่าถนนหน่อยนึงหรือมันเท่ากันนะคะก็อยากแนะนำให้ปรับระดับให้มันสูงขึ้นนะคะเผื่ออนาคตหรือถ้าเราไม่ปรับระดับให้มันสูงขึ้นเราก็ต้องยกพื้นบ้านให้สูงขึ้นเนาะประมาณนี้เท่าที่ได้เคยสัมผัสกับลูกค้าหลายๆท่านมาเขาก็จะมีความคิดเห็นกันแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะว่าอยากจะปรับระดับดินให้มันสูงกว่าถนนเนาะเพราะว่าถนนน่ะก็จะมีระยะเวลาในการดูแลมีระยะเวลาในการซ่อมแซมแต่บ้านเนี่ยค่ะเวลาที่เราสร้างแล้วเวลาที่เราถมดินแล้วเรามักจะทำทีเดียวแล้วจบเลยถูกไหมคะดังนั้นนะถ้าเกิดเราทำทีเดียวจบเลยนั่นคือเราควรจะทำให้สูงกว่าถนนไว้ก่อนดีกว่า นะคะอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นจากหลายๆคนที่เคยคุยกับลูกค้าหลายๆท่านมานะคะก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีความเห็นประมาณนี้ในเรื่องของระดับดินนะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่ของที่ดินที่แบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษานะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะ หาที่ดินอยู่นะคะ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะนี่ค่ะ นี่อันนี้ให้ดูผังอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือผังแปลงก็อันนี้ก็เป็น 247 ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หน้าแปลงที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าแปลง 247 นั่นเอง ถัดจาก 247 ไป ถัดจากตรงเสาสีแดงนี้ไปค่ะ ก็จะเป็นแปลง 210 นะคะ นี่ถ้าดูตามผัง 210 ก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่ง 210 ก็จะเป็นแปลงมุมแบบนี้นะคะ แปลงมุมก็สามารถที่จะทำประโยชน์ได้เยอะนะคะ เผื่อท่านไหนชอบแปลงมุมเนาะ แล้วก็แปลง 210 ก็เป็นแปลงเดียวนะ ตอนนี้ที่ว่างอยู่แล้วก็เป็นแปลงมุมนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ แล้วก็พร้อมโอนทุกๆแปลงนะคะ เผื่อท่านไหนที่แบบว่า มาดูแล้วชอบอะค่ะ สามารถนัดโอนได้เลยทันทีนะคะ โอนเสร็จก็เข้าทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยทันทีเช่นเดียวกันนะคะ แปลงนี้อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ อยู่ใกล้ทั้งสนามบินอู่ตะเภาใกล้ทั้งโรงเรียนสองภาษา ใกล้ทั้งหาดพลา ใกล้ทั้งถนนสุขุมวิท เท่ากับแปลงนี้นะคะ อยู่จุดกึ่งกลางระหว่างถนนสุขุมวิทกับทะเล แล้วก็อยู่จุดกึ่งกลางระหว่างถนนข้างสนามบินกับถนนพลานะคะ สวยงาม ขอโทษค่ะ นี่แหละค่ะคือทำเลของแปลงนี้นะคะ สามารถที่จะเช็ค Google Map ได้เลยนะคะ สมมุติว่าท่านไหนที่แบบว่า เช็คตำแหน่งในโซนแถวๆบ้านฉางค่ะ ถ้าซูมใกล้ๆกับโรงเรียน <coughs> ขออภัยค่ะ ใกล้ๆกับโรงเรียนสองภาษานะคะ ก็จะเห็นเราปักพิกัดเอาไว้ว่าเป็นที่ดินแบ่งขาย 210 ตารางวา ก็คือแปลงนี้เลยนะคะ หรือดูภาพจาก Google Map มุมสูงค่ะ ก็จะเห็นแนวแปลงชัดเจนเลย ถ้าท่านไหนดูมุมสูงนะคะ ก็จะเห็นภาพตรงนี้ได้ชัดเจนเลยค่ะ จะแบ่งตรงนี้จากทางเข้ามา จะเห็นเป็นรูปนี้เลยค่ะ เป็นล็อกเป็นล็อกเลยนะนั่นแหละค่ะ คือแปลงนี้ชัดเจนเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ตลอด จะมาช่วงเช้า จะมาช่วงกลางวัน หรือมาช่วงเย็นก็ยินดีเลยนะคะ แล้วก็ชอบแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่สนใจที่ดินแปลงนี้เท่าที่เคยเจอลูกค้ามาหลายๆรายนะคะคำถามแรกที่แบบว่า ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามคือที่ดินแปลงนี้น้ำท่วมไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆน้ำไม่ได้ท่วมค่ะน้ำไม่ท่วมเพราะว่าแปลงนี้อยู่บนเนินเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่เป็นถนนเข้าโครงการนะคะมันจะมีระดับดินที่ต่ำกว่าเราคือแบบเหมือนของเราฝั่งนี้จะสูงใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่สมมตินะคะฝนตกเยอะๆน้ำเอ่อขึ้นมามันก็จะไหลข้ามถนนไปฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นจะมีระดับพื้นดินที่ต่ำกว่าถนนค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเท่าที่อยู่มาเนี่ยก็ยังไม่เคยมี น้ำมันจะเอ่อขึ้นขนาดนั้นเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือแปลงข้างเคียงฝั่งนี้นะคะฝั่งที่อยู่ติดกันตรงนี้ค่ะ ด้านข้างของเขาจะมีคลองเล็กๆคือเป็นคลองส่งน้ำดั้งเดิมอะค่ะเป็นคลองถือว่าเป็นคลองธรรมชาติดั้งเดิมที่แบบว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมานะคะเพื่อจะแบบว่ารองรับน้ำเยอะๆน้ำก็จะไหลไปตามคลองซึ่งคลองตรงนี้ค่ะก็จะไหลไปรวมกันตรงบริเวณคลองด้านข้างวัดคลองทรายเพื่อจะไหลลงสู่คลองพลาแล้วก็ไหลลงสู่หาดพลานะคะนี่คือเป็นทิศทางน้ำของบริเวณแถวนี้นะคะ ซึ่งคลองที่ว่านั้นก็คือไหลมาจากในอีเทิร์นสตาร์นั่นเอง แต่ว่าต้นทางเนี่ยอาจจะมาทางประมาณเขาคีรีแบบนี้ค่ะ แต่ก็คือเป็นเส้นทางในการที่จะระบายน้ำธรรมชาตินะเนาะไหลไปตามคลอง แล้วก็ลงสู่หาดพลานะคะ นี่ก็คือเป็นทิศทางของน้ำเผื่อท่านไหนมีความกังวลว่าน้ำท่วมหรือไม่นะคะ แต่เท่าที่คุยกับ คนพื้นที่หรือพื้นเพแถวนี้ไม่มีท่วมอะค่ะ ไม่มีท่วมแน่นอนในบริเวณนี้นะคะ อาจจะมีขังตรงถนนด้านหน้านิดนึงเนาะเพราะว่าดั้งเดิมก่อนหน้านั้นเคยมีร่องน้ำใช่ไหมสามารถไหลไปได้ แต่ว่าตอนนี้บางช่วงของร่องน้ำเขาถมที่ขึ้นสูงพอน้ำยังไม่มีไหลไปมันก็อาจจะมาเอ่อตรงแนวถนนฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าแป๊บเดียวมันก็ยุบแล้วค่ะ นี่ก็คือเป็นลักษณะของน้ำแถวนี้นะคะ ประจวบเหมาะกับตรงนี้บันดั้งเดิมก็เป็นที่เนินอยู่แล้วค่ะ ที่เนินอยู่แล้วเนาะแล้วก็พอเนินใช่ไหมคะเวลาน้ำเยอะๆน้ำก็จะไหลลงด้านที่ต่ำกว่าค่ะ ก็เลยปลอดภัยค่ะบริเวณนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูได้ตลอดนะคะ แล้วก็ชอบแปลงไหนก็สามารถติดต่อเราได้เลย ตอนนี้จะว่างอยู่ 4 แปลงนะคะ ก็จะมีแปลง 257 ตารางวา 375 ตารางวา 210 ตารางวา แล้วก็ 247 ตารางวา แปลงนี้นั่นเองนะคะ เป็นโฉนดพร้อมโอนทุกๆแปลงเช่นเดียวกันค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมแล้วหน้าแปลงทุกแปลงนะคะ แล้วก็ถนนด้านหน้าก็เป็นถนนสาธารณะกว้างที่ 8 เมตร ท่านไหนชอบแปลงไหนก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนบ้านที่จะเข้ามาซื้อที่นี่ที่จะมาสร้างบ้านที่นี่ค่ะ ที่นี่เราก็สร้างเอาไว้ที่เราแบ่งเอาไว้เพื่อจะตอบรับลูกค้าที่จะทำบ้านอยู่อาศัยนะคะ หรือซื้อเอาไว้เพื่อจะขายในอนาคตนะคะ ยังไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นเนาะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองนะคะสำหรับทำที่อยู่อาศัยอยู่แล้วเนาะประจวบเหมาะกับใกล้สนามบินนะคะ ถ้าไม่ได้ทำบ้านอยู่อาศัยเองก็ทำบ้านเช่าก็สะดวกนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัวบรรยากาศดีนะคะ สามารถพื้นที่ 200 กว่าตารางวา สามารถทำบ้านเช่าได้หลายหลังเลยนะคะเผื่อท่านไหนมีไอเดียในด้านนี้ก็ลองเข้ามาดูได้นะคะ ก็เป็นตารางวาละ900ขอโทษทีค่ะ 9,900 บาทต่อตารางวา ราคาเท่ากันทุกแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 210 ตารางวา 247 ตารางวา 375 ตารางวา แล้วก็ 257 ตารางวา ราคาเท่ากันหมดเลยค่ะ 9,900 บาทต่อตารางวา ชอบแปลงไหนก็นัดจองก่อนแล้วก็โอนได้เลย หรือว่านัดโอนกันที่สำนักงานที่ดินเลยก็ยิ่งยินดีเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันค่ะส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ